ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้พี่ใบพามาเดินตลาดนัดพี่น้องนี่นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเช้านิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับเช้านะคะ10 โมงกว่าแล้วนะคะ10 โมงครึ่งกว่าแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะ เพื่อนแต่ก็ยังมีคนเดินเดินอยู่นะคะเพื่อนยังไม่ถึงกับตลาดวายนะคะเพื่อนนี่เนาะ เบิ่งบรรยากาศทางโน้นนะคะเพื่อนนี่นะร้านค้าต่างๆนะคะ ที่นี่ต่างแดนนะคะ ที่นี่ออสเตรเลียนะคะ ในเมืองเมลิบาร่านะคะอันเมืองเล็กๆนะคะ ที่ตรงนี้นะคะเพื่อนเนาะ พามาเบิ่งนะคะ ร้าน ขายเสื้อผ้านะคะนี่ร้านขายเสื้อผ้าแบกัน นี่เนาะเพื่อน นี่เนาะ free size นะคะ นี่นะคะ35 เหรียญนะคะเพื่อนนะถ้าซื้อสองตัวนะ ลดราคา60 เหรียญนะคะเพื่อนเสื้อพวกนี้นะคะ ขายสองตัว60นะคะเพื่อนถ้าซื้อตัวเดียว35นะคะเพื่อน ไม่มีการต่อเพิ่มนะคะ นี่นั่นเพื่อนมาดูเสื้อผ้า ว่าพี่น้องเสื้อผ้านะคะ นี่นะคะ35นะคะสามตัวละ35นะคะสองตัว60นะคะเพื่อน พี่ใบใส่ไม่ได้นะคะ พี่ใบหุ่นดีเกินไปนะคะ เพื่อนเราหุ่นดีเกินไป ใส่บ่ได้พี่น้องนะคะ แต่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ นี่เนาะพี่น้องให้เบิงให้เบิงงามๆนะคะ นี่นะบรรยากาศสวยๆนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ เพื่อนนี่ก็ขายพวกผลไม้นะคะ ผลไม้นะคะ นี่ก็พวกกระเป๋าพวกเสื้อผ้านะคะเพื่อน นี่เสื้อผ้ากระเป๋านะคะ ไอ้นี่ ทุกที่ต้องมี checking ทุกที่เลยนะคะ check in นะคะนี่นะ Stay safe with the check in in Queensland app นะคะเพื่อนเนาะ เห็นปะนี่กระเป๋านะคะ กระเป๋า34เหรียญนะคะเพื่อน34เหรียญอัน95เซนนะคะ กระเป๋านี่นะคะ กระเป๋ามือถือนะคะ กระเป๋าถือกระเป๋าผู้หญิงนะคะ purse นะคะ นี่เนาะเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศนี่นะคะ นี่ก็ขายผลไม้ต่างๆ พี่น้องนี่ขายผลไม้ต่างๆนะคะเพื่อน ให้เบิงนะคะให้เบิงแบบแวบๆนะคะ บะขามก็มีนะคะพี่น้อง sweet potato นะคะ อ่าน2 บาท50เซนนะคะ ต่อกิโลนะคะกิโลนะคะ กิโลละ2เหรียญ50เซนนะคะเพื่อนเนาะ sweet potato นี่นะผักต่างๆมะขามก็มีนะคะมะขามเปรี้ยวนะคะ พี่น้องมะขามก็มีได้พี่น้องนั่นแหละ เออ อยากได้ถั่วฝักยาวอยู่เพื่อนแต่ไม่เห็นมีขายเลยนะคะ นี่เสื้อผ้าต่างๆนะคะ วนไปนะคะ พี่น้อง หมวกต่างๆนะคะ เสื้อผ้าต่างๆหมวกต่างๆพี่น้อง งามๆนะคะหมวกผู้ชายนะคะนี่ผู้ชาย หมวกผู้ชายหมวกผู้หญิงนะคะมีทุกอย่างนะคะพี่น้อง นี่เนาะ ชมบรรยากาศดีๆตลาดนัดวันนี้นะคะได้มาทันหน่อยนะคะ ไม่ถึงกับวายนะคะพี่น้องนี่ก็เป็นเครื่องประดับต่างๆนะคะพี่น้องเป็นตุ้มหูนะคะ ตุ้มหูต่างๆนะคะ เป็นตุ้มหูต่างๆนะคะนี่เป็น ก็เป็นของใช้นะคะ เป็นของใช้ต่างๆนะคะเพื่อนนี่เนาะ ทาสีทาอะไรนะคะเพื่อนแต่งหน้านะคะ นี่เนาะ นี่เนาะเครื่องประดับต่างๆนะคะที่ห้อยแขวนนะคะ ห้อยแขวนนะคะนี่เนาะเพื่อนๆพามาชมความงามนะคะต่างแดนนะคะเพื่อนนี่ ก็งามไปอีกระดับหนึ่งนะคะเพื่อนนี่เนาะ เบิ้งแต่ละอย่างนะคะ นี่เครื่องประดับนะคะเป็นเครื่องประดับเนาะเป็นเงินต่างๆนะคะเพื่อนเนาะให้เบิ้ง นี่เนาะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
<laughs> ถ่ายวิดีโอหมู <laughs> สวัสดีค่ะช้อปปิ้งใช่ไหม
ช้อปปิ้งค่ะ ไปดูก่อน
โอเค
อยากได้หัวไชเท้ากับกล้วยน้ำว้า
โอเคอยู่ตรงนู้นน่ะ นี่น้องเพื่อนเราเมื่อกี้เรา เจอคนไทยนะคะเพื่อนนี่เนาะ พามาดูบรรยากาศดีๆนะคะเดินตลาดในจักหน่อยนะคะนี่เนาะตัว ขัดผิวพวกร้านนี้เขาขายพวกสบู่ตัวขัดผิวนะคะนี่เห็นปะ บวบนะคะบวบก็มีนะคะ นี่เนาะน้ำหอมต่างๆนะคะ ตัวทำความหอมนะคะร้านนี้นะคะขาย ของกินนะคะขายพวกไส้กรอกนะคะ เยอรมัน ซอสซิสนะคะตรงนี้ก็เป็น town hall นะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ ตรง town hall ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เลยพามาเบิงบรรยากาศนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ นี่เนาะให้ดูบรรยากาศสวยๆนะคะ เดี๋ยวพี่ใหม่จะต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย see you again.